เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน
เพราะว่าสมานฉันท์เนี่ย ให้ทำ
2554 คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย
เข้ามารับทราบปัญหาของพวกเราจริงๆเพื่อสร้างความเข้ม
ร่วมกับ แผนงานพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
อย่างนี้ใช่ไหมคะก็
โดยการสนับสนุน
เหมือนพี่วิชัยว่า
ของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
ต้อง
ได้จัดประชุมจัดทำแผนยุทธศาสตร์เสริมสร้างความเข้มแข็ง
นะคนที่ไปทำงานกลไกสื่อเราพยายามที่จะอยู่ที่
คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานศูนย์พื้นที่สระบุรี ณ
ก็นักข่าวนก
หาดสองแควรีสอร์ท อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี มีกรรมการสหภาพแรงงานในพื้นที่สระบุรีเข้าร่วมจัดทำแผนกว่า 30 คน
รู้สึกเป็นเกียรตินะสำหรับในส่วนของชาวสระบุรี
นายชาลีลอยสูงประธานกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยกล่าวว่าปัจจุบันกระบวนการแรงงานไทย
นะครับ มันไม่ขึ้นอยู่กับกรอบ ของ
มีการกำหนดยุทธศาสตร์ในการสร้างความเข้มแข็งให้มากขึ้น
กฎหมายมากนักนะ
มีนโยบายที่ชัดเจน และโครงสร้างในการบริหารจัดการ
ประสานงานกันต่อมาเรื่อยๆนะครับ
คณะกรรมการสมานฉันท์ได้พยายามลดการเหลื่อมล้ำ
จนมา
จาก
ทางสังคมและค่าจ้าง
คณะกรรมการสมานฉันท์
พยายามไม่ให้ลูกจ้างโดนเอารัดเอาเปรียบ
งั้น เรา
และช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่ถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรม
เชิญครับ นั่นแหละคือว่าที่ยังไม่มีกลุ่มสื่อสารประมาณ6สรก็มีสร
โดยตั้งกรอบการดำเนินงานไว้ 6 กรอบ คือการจัดตั้งการสื่อสาร กลไกปกป้องคุ้มครอง การเข้าถึง
ต่อเลยป่ะนะฮะ
และการละเมิดสิทธิ
ประมาณสัก15 นาทีผมอยากจะ
ขับเคลื่อนนโยบาย การบริหารจัดการองค์กร และโรงเรียนผู้นำ ด้านนางสาวมัณธนา
หรือว่าในส่วนของพี่ชัยสิทธิ์ไม่อยู่คุณยงยุทธไม่อยู่
โกสุม แผนงานพัฒนาคุณภาพ
นะครับสามารถติด
กลไกที่เราจะใช้ประโยชน์กับมันได้เยอะเหมือนกันแต่ว่ามันก็ต้องมองพอเราบอก
ชีวิตแรงงานกล่าวว่า สระบุรีมีจุดเด่นเรื่องความปลอดภัย
ประเด็นความปลอดภัยเนี่ย
โดยเฉพาะการเข้าไปมีบทบาท
มันนึกถึงสระบุรี
ในระบบไตรภาคี
ส่วนตัวพี่นะเพราะว่าเนี่ย
โดยมีตัวแทนเข้าไปทำงานด้านความปลอดภัยถึง
ก็มีการทำทั้งในสหภาพเนาะในระดับโรงงานในระดับสถานประกอบการในขณะเดียวกันก็มีการผลักดัน
5 คน และมีสถานประกอบการในพื้นที่ได้รับรางวัลด้านความปลอดภัยมากมาย
ในระดับจังหวัดใช่ไหมฮะท่านได้เข้าไปตั้ง5 คนใช่ไหมฮะก็เต็ม steam เนี่ยจะทำยังไงดีที่จะให้ศูนย์อื่น ใช่ไหมได้เข้ามาเรียนรู้เรื่องนี้เนี่ยเป็นการผลักดันประเด็นความปลอดภัยในขณะเดียวกันก็เป็นกลไกการ ปกป้องคุ้มครองสิทธิ์ใช่ไหมคะหมายมันจะไม่มีตัวเดียวอะที่ไม่ใช่ว่าโรงเรียนผู้นำนี่จะต้องเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายเท่านั้นใช่ไหมแต่ช่องข้างบนนะกลไกนี่มันช่องทางเหล่านี้มันจะไปเสริมให้เกิดตัวนี้ใช่ไหมคะหลายอันมันสามารถเสริมให้เกิด
นางสาวธนพรวิจันทร์เลขาธิการกลุ่มผู้ใช้แรงงานสระบุรีและใกล้เคียง
สร้างหลักสูตรอะไรขึ้นมาสักเรื่อง นะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่
จะทำตามแผนงานที่ตั้งไว้
ให้สามารถถ่ายทอดให้กับ
ส่วนงบประมาณหากไม่ได้ตามที่เสนอไปก็จะใช้งบบริหารงานกลุ่ม
มาถูกยุบ
เป็นบางส่วนเพื่อดำเนินการแก้ไข
เมื่อ
การสรุปแผนงานทั้ง 6 กรอบที่ได้นำเสนอคณะกรรมการสมานฉันท์ในครั้งนี้ จะกำหนดเข้าแผนงานกลุ่มเพื่อดำเนินการในปี 2555
แต่เฉพาะที่เราคุยกันวันนี้ใน6กรอบของสมานฉันท์ที่ให้มาการสรุปงานประชุมใหญ่ในปีนี้อาจจะมีกิจกรรมที่มีประเด็นอะไรที่เพิ่มขึ้นมาก็ได้ในแผนนะถ้าเรามีงบประมาณหรือว่าใช้งบบริหารกลุ่มดำเนินการไม่ได้อยู่ว่าปี54ถึงปี55เราจะทำแค่6กรอบนี้อาจจะมีกิจกรรมอื่นที่เข้ามาก็นำเสนอเข้ามาได้นะเวลาเราประชุมใหญ่อันนี้ถือว่าไม่ใช่ข้อยุตินะในการทำงานนะ
เป็นอีกก้าวหนึ่งของการทำงานร่วมกับ
ก็ ทำมาแล้วใช่ไหม
คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย
ไปกันเป็นทีมเป็นกลุ่ม คนใดคนหนึ่งส่งเข้ามามันก็จะมีอันดึงกันอยู่
ในการขับเคลื่อนกระบวนการแรงงาน ให้เข้มแข็งต่อไป
ก็คือเลือกเพื่อทำ
นักสื่อสารแรงงานศูนย์พื้นที่สระบุรี
เพื่อให้มันเติบโต หลังบริหารจัดการง่ายมาก
รายงาน